สวัสดีค่ะ มาอยู่กันในเกม Sakura Simulator อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำบัคทรงผมนะคะ อย่างแรกเราก็เริ่มเลยนะคะ เราต้องเปลี่ยนเป็นตัว ผู้ชายก่อนนะคะ แต่ทุกคนต้องแต่งตัวตามเรานะ ทรงผมอาจจะไม่เหมือนก็ได้นะคะ แต่ทุกคนต้องแต่งแบบนี้นะคะ แต่งผู้หญิงเป็นชุดเจ้าสาว ผู้ชายเป็นชุด อะไรนะ ไม่รู้ ผู้ชายเป็นชุดนี้ ผู้ชายเป็นชุดนินจานะคะ <coughs> ขออภัยที่เสียง หายไปบ้างนะคะ หรือมีไอไปบ้างนะคะ เราก็กด คุยกับผู้หญิงแล้วก็จับมือกับผู้หญิงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็ปล่อยมือได้นะคะ พอเราปล่อยมือเราก็ทำยังไงก็ได้ที่ให้เราคุยกับฝาแฝดผู้หญิงได้นะคะ นี่ แล้วก็กด เปลี่ยน อะไรนะ กดจับมืออีกรอบนะคะ ก็มาคุยกับเขาได้เลย โอ้แยกไม่ถูกเลย คนไหนเป็นคนไหน ไหนตัวจริง คนนี้ตัวจริงนะคะ คนนี้ตัวปลอมนะ เป็นแฝดของผู้หญิง อย่างแรกก็เปลี่ยนเป็นชุดนอนก่อนนะ โอ้ยแป๊บนึงนะ ทำไมคนนี้อ่ะ แล้วก็ ทรงผม เปลี่ยนเป็นอันนี้นะคะ ตามใจทุกคนจะเลือกเลยนะคะ ตามใจทุกคนจะเลือกเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงอีกรอบนะคะ แล้วก็อุ้ม แล้วก็กดคุยกับเขาก่อนนะคะ ถ้าทำผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยนะคะ นี่ค่ะ ผู้ชายมาคุยได้เลยผู้หญิงเราก็น่าจะ นี่นะคะ นี่ เห็นไหมทุกคนจะอุ้มแบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงนะคะ ปล่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนทรงผมก่อนนะคะทุกคน เราใช้ทรงผมแบบนี้เห็นไหมทุกคนมันจะหัวล้าน พอหัวล้านเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนชุดเป็นชุดอะไรก็ได้นะคะ ชุดนี้ก็ได้นะ ชุดนี้ก็ได้ เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นบั๊กแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นบั๊กใช่ไหม แต่ถ้าชอบเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนสี ไม่น่ากลัวทุกคน ก็คือเราไปยืมหัวเขามานั่นแหละค่ะ ถ้าจะเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนก็กดตรงนี้ กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ถ้าใครดูไม่ทันนะ เราจะไปแบบไวๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนใหม่อีกที่มันช้าๆกว่าเดิมนะคะ นี่นะคะข้างหน้า มันเข้านะคะ นี่ทุกคนดูนี่ดู แบบนี้นะคะ แล้วอันนี้เราจะเก็บไปทำตัวละครอีกนะคะ เราจะเก็บไปทำซีรีส์รอดูได้เลยนะคะ ไว้ตรงนี้นะคะ จะเก็บไปทำซีรีส์หนังผีนะคะ เป็นตอนๆนะคะ และขอบคุณผู้ชายด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ผู้ชายไปเก็บได้เลยนะคะ หรือว่าทุกคนจะ มีอีกก็ได้นะคะ มีชุดเจ้าชาย มีชุด ของผู้ชายอยู่นะ แต่อันนี้เราจะสอนแค่ผู้หญิงก่อนนะคะ ก็ขออนุญาตเปลี่ยนชุด ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊ม